สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็มาอัปเดตตู้กาชานะครับเทพการันตีประจำสัปดาห์กันหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ Playlist Mega Monster ได้ใน Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้มีเทพเข้าครับ ก็ทุกสัปดาห์จะมีเทพการันตีเข้านะเดี๋ยวมาดูกันว่าสองตัวนะครับในวันนี้คืออะไร อ่าโอเคครับเป็นเซครอมครับกับกิราติน่านะโอ้โหเทพทั้งคู่เลยนะครับ ก็โอ้โหนี่กิราติน่าเป็นตัวสลายแทงชั้นดีนะแต่ว่าเซครอมนี่ เท่นะผมว่าโมเดลแล้ว ulti แม่งอย่างอย่างสวยอะนะครับ ก็น่าเล่นทั้งคู่เลยนะครับ ผมเองผมก็เล่นทั้งสองตัวแล้วเนี่ย ก็ตัดสินใจยากเหมือนกันอ่ะกฎกติกาการเล่นครับก็คือมันเป็นการสุ่มใช้เทพไม่ใช่สุ่มใช้เทพเด็กกดเพชรนะครับได้เทพเนี่ยมันการันตีอยู่ที่ราวๆสองหมื่น หมื่นเก้า สองหมื่นเพชรนะครับ แล้วก็ อ่าจะออกที่ประมาณรอบที่เจ็ดรอบที่แปดนะครับประมาณนี้ไม่เกินบางคนอาจจะไปรอบที่เก้าแล้ว แต่ว่าโชคดีก็รอบที่เจ็ดอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยคือออกรอบที่แปดเพชรก็เตรียมเตรียมไว้สักหมื่นเก้าห้าร้อยสองหมื่นคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนี่คือกิจกรรมแรกนะฮะ กิจกรรมที่สองครับก็มีกิจกรรมอ่าต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นกิจ อ่า seven day login นะครับกิจใหม่นะครับไปดู value pack ตรงนี้ value pack ก็จะมีสาม value นะครับก็จะเป็น pack skin รับเพชรฟรีหนึ่งร้อยนะฮะ newbie อีกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ S selection อีกหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยเพชรนะ ตรงนี้นะครับถัดไปเป็น World Boss นะครับเป็นฟูดินนะครับก็มาตี World Boss ได้เหลืออยู่แค่ ห้าร้อยกว่านะเนี่ยโอเค ถัดไปเป็นวงล้อนะครับที่หนึ่งเป็นวงล้อเพชรนะฮะก็ เติมเพชรเติมอะไรมาหมุนก็ได้ตรงนี้เติมเงินผู้ผิดนะครับผมถัดไปก็จะเป็น Time Limit นะฮะ Time Limit นี่โหหลายแพ็คมาก อ่ะเรามาดูแพ็คแรกกันก่อนแพ็ครูนนะฮะแจกเพชรห้าร้อยนะครับ แจกเพชรห้าร้อยนะ ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นแพ็คเซ็กคลอมนะฮะโอ้เอาไปตีดาวได้อย่างเงี้ยเนี่ยอีกห้าร้อยนะครับผมโอ้โหโห อย่างเลือเลยพันสามนะ นี่ครับแพ็คเฮ้ย แพ็คนกวายนะครับผมก็มานะ อีกห้าร้อยนะครับเป็นพันแปดแล้วตรงนี้ พันแปดพันแปดเจนเซกอีกหนึ่งร้อยเป็นพันเก้านะฮะ กาดอนอีกห้าร้อยเป็นสองพันสี่โอ้โห แล้วก็แพ็คซูเปอร์เซลครับ รูลิมิตอีกห้าร้อยนะครับ สองพันเก้าร้อย เพชรนะ รวมเศษอีกหลักสิบก็ประมาณ สามพัน นะครับ โอ้โห มีตรงนี้แจกเพชรอีก สามพัน นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแพ็ก value ปกติรับ buff อ่ะแถวล่างครับจะเป็น Lucky Push นะครับ Lucky Push ก็เป็นกิจนะครับ หมุนทองนั่นเองอ่ะเรามาหมุนกันนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ล้านห้านะครับ จัดไป ครั้งที่สองครับ โอ้สองล้านเก้าเกือบเต็มแม็กอะ อ่ะครั้งที่สามครับ โอ้โหเจ็ดล้านหกนะฮะ ครั้งที่สี่ครับผม สิบสาม อ่ะครั้งสุดท้ายครับ จัดไป แม็กสุดยี่สิบห้าล้าน อ่ะได้สิบเจ็ดกว่า ตอนนี้ทองผมมีอยู่เจ็ดร้อยล้านนะฮะ ไม่ได้ใช้เลยนะ ถัดไปครับเป็น Fortune Cat นะครับ อ่าโอเค ถ้าขาดทอง เอ้ยถ้าขาดเพชรก็มากดตรงนี้ได้นะครับ จัดมาเลยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับที่หนึ่งไงครั้งที่สองครับผม ห้าร้อยเก้านะครับ ครั้งที่สามเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะฮะ ครั้งที่สี่ สองพันเจ็ดนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะฮะ จัดมา หกพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สามหมื่นแปดพัน นะฮะ ก็เพียงพอที่จะ กดการันตีตรงนี้ได้หนึ่งตัวนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ ก็ไปดู Lucky Spin อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ซีการ์ดครับ กลับไปอยู่ใน Lucky Spin อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มาตู้การันตีกดกันมันเลยนะครับ อย่างผมก็กดไปสองรอบนะฮะ ได้ อ่า บวกสี่ สองตัวเป็นบวกห้า ก็สบายตัวไปนะฮะ ต่อมาเป็น gym pass นะครับ gym pass เนี่ยก็จะเป็นลง dungeon ยิมแล้วก็มารับ pass ได้ ทำไมมี gym pass สองอันเลยนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ ไปดูกิจถัดไปนะครับ หมดแล้วมั้งไม่น่ามีแล้วนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ กิจประจงบนจนภัยก็ปกตินะครับผม ก็อ่ะอย่าลืมมาเล่นแล้วกันตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรละ ก็เป็นพวก quest ปกตินะครับ อย่าลืมมาทำ Active Point ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกครับผมมีทั้งกิราติน่าทั้งเซครอมทั้งคู่เลยนะฮะ แต่ว่าดาวที่ผมทำเนี่ยผมทำตัวเซครอมเยอะกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะเอาตัวไหนดันขึ้นมาอีกทีนึงนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ